มานะถ่อมตน ช่วยเหลือเพื่อนเพื่อนทุกคน ชมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุด หยุดหยุด หยุด จับมาครับจับมาเลย จับมาเลยจับมาเลย
หยุดครับหยุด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 
ครับไม่ใช่ค่ายมวยนะครับพวกท่านจะมาทำแบบนี้ไม่ได้ นะครับ ขอเชิญหัวหน้าฝ่ายกิจกรรมลูกเสือของโรงเรียนนะครับ
เรียนเชิญเลยนะครับ
เรียนเชิญเลยนะครับมาฝั่งนี้เลยนะครับ
เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญ
พวกผมไม่รับผิดชอบนะครับเกิดอะไรขึ้นมานะครับ พวกผมไม่รับผิดชอบนะครับ
กอง
ที่เหลือนั่งลงครับนั่งลง
กองกองที่สี่มาเถิบมา มาเลยฮะ กองกองที่กองหนึ่งมาเถิบมา กองสองกลับมา
กลับมาเลยครับกองที่สี่
เรียนเชิญคุณครูทุกท่านด้วยนะครับคุณครูที่อยู่ด้านล่างนะฮะมา นั่ง นั่งลง